บอมโบค่ายเสรี ป๋าคมแอดไทยประกัน เสิร์ฟแปรข้ามฟรี ใครข้ามมาเนี่ย แท็กก็ขึ้นไป
ข้ามหมดไหมเนี่ย
แปรข้ามฟรี
เอาไปข้ามฟรีเหรอ กี้ได้ยินว่าหัวแปร
ใครข้ามหัวบอมตีหัวเป็นไหน
ไม่ต้องผิด
2-0ครับป๋าคมได้เสิร์ฟครับ โบไหลเข้ามา มงไม่ข้ามครับข้ามหัวแปรนะครับคู่นี้ครับ ข้ามหัวแปรมัน
เสรีบางบ่อครับอีกหนึ่งเหลี่ยมครับปะทะชาวบ้าน
ขอไปนะครับเดี๋ยวไม่ข้ามหัวแปรนะครับ
ตอนนี้ก็ป๋าคมกับ พี่แอดนะครับ โบกับบอมครับฝั่งนี้ครับ0-3ครับ เอาป๋าคมลั่นไปครับ โบ บอมตีมาติดหัวครับพี่แอดยกเอา ตี โรยมาสวยครับ หยอดป๋าคมครับ1-3ครับ มาครับพี่แอด ยกไว้ให้ครับยกไม่ค่อยเข้าครับบอมเปิดครับ โอ้โหลูกนี้ครับกะเอาตายเลยครับ ติดเน็ตเลยครับ3-1ครับอาคมเสิร์ฟไปครับ โรยสวยเอ้าทำเสียอีกแล้วครับบอล เป็นแต้มของเจ้าบ้านครับไทยประกันครับ4-1เสิร์ฟดีครับป๋าคม โบยก เอาครับติดแอด ต่ำแล้วครับแผลยอครับ เอาคืนครับแหมเถียงกวาดลาน แหมนักตะกร้อก็มีแบบนี้ครับ แม่ทันกันเหลือเกินครับ โอ้เสิร์ฟมา ดูครับแอดยก เอาครับเล่นเองครับ ตีหยอด2-4แอดเอาครับปาคม ยกครับ ตีออก3-4แอดยกครับต่ำนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ เหมือนจะออกครับ เปลี่ยนส่งครับ4-3ครับปากคมเสิร์ฟที่บุรีครับ โบยก ล้นมาครับ โอ้โห5-3ครับ ปากคมเสิร์ฟหน้าขวาครับโบ
เอาน้ำแข็งใส่กับว่า
ห่างครับ
เทียลมสาม
หยอดครับตักมะพร้าว ล้นไปครับ หน้าขวาครับโอ้ถนัดซ้ายครับยังอยู่ครับปาคม หยอด ตีข้ามหัวครับยังอยู่ครับปาคม เอาครับอยู่เหมือนกันครับลอยมาบอมครับอยู่ที่บอมแล้วครับเข้าช่องครับยังอยู่ครับ โอ้โห ดีดีครับ คู่พี่ก้องกับป๋าตีเตะไปแล้วครับชนะนะครับสองเซตเลยนะเขาขอแก้นะครับแล้วก็ชนะนะครับ มานอกรายการแพ้นะครับพี่ก้องครับกับยาวสู้จริงครับ โอ้ยแอดครับแอดดันไปหาปาคมโอ้ยต้องเล่นเองครับ ตีข้ามหัวครับ โอ้ มาซ้อนหลังครับเตะออกนอกสนามไปเลยครับตะกร้อครับ เอาครับเก็บตะกร้อสักครู่นะครับ เกมนี้ครับป๋าคมเจ้าของสนามนะครับเบอร์13ครับลงเตะเองนะครับ เอาแล้วกลับเข้ามาสู่เกมครับ3-5ครับ มาที่บายครับ ยกไปครับปาคมทันไหมครับทันครับ โบ
เนี่ยหัว
ป้อนสวยครับ
ที่หลัง หัวเวทนี้ทำไมไม่จีบอ่ะ เนี่ยคู่อย่างเงี้ย
วันนั้นจีบแกจะเอาใครยกไม่รู้ตัวเหนียวตัวโน่ไม่ไหว
โนยกก็ไม่ได้เป็นไรที่หลังเอายาวยก
4-5ครับ
ข้ามหัวนะกับแอดก็ได้กับคมก็ได้
โอ้โห เตะ ออกนอกกรอบครับ มาแล้วครับเสรีบางบ่อครับ5เท่ากันครับมาที่ปลายครับ ยกเข้าไป ฟาวปากคมครับ บางบ่อขึ้นนำครับครั้งแรกครับ
สายชาร์จผมอยู่
6-5ครับมาที่ใบครับ ลากเองครับ5-6ครับปากคมแทงไปครับ โบเล่นเองครับลูกนี้ เปลี่ยนส่งครับ6-5ครับ มาที่ใบครับ หล้นหัวไปครับอ้าวเป็นแต้มของเสรีบางบ่อครับ7-5ครับแอดลากเองครับ 5-7ครับ ครับแต่ครับ6-7ครับ หยอดครับ อ๋อเป็นแต้มของเจ้าบ้านครับ7เท่ากันครับโอ้โหพี่แอดกับป๋าคมครับ เอาครับเจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับ7เท่ากันครับ แทงเข้าช่องกลางไหมครับบอมเปิดครับ โอ้ มาครับติดประคมเปิดหัวทีเดียวตีจังหวะ2
มันก็เปิดหัวอย่างนั้นนะเปิดหัวอย่างนี้ถอยหลัง
8-7ครับ อาคมแทงไว้ครับ อ๋อครับโอ้โหยกล้นมาครับเอาครับปลายเกมครับเสรีบางบ่อครับ
คู่นั้นผมกับพี่หลังเตะได้นะ
คู่นู้นเหรอ
ตอนนี้ก็ไม่มีหมวกก็เป็นหัวไม่เป็นหัวนี่
แต่ยกดีนั่นน่ะ
นี่แต่มันหมวกไม่เป็น
อ๋อหม่งข้ามหัวครับ
ฝั่งนี้ก็เตะได้
7-9ครับ อันนี้มีพื้นนะเนี่ยสองคนนี้
นี่เพื่อนแต่
แต่หมงไม่แรงไง
ไม่มีหัว
นะแต่หมงไม่แรง
แล้วถ้าเราต่อ2-1ปาคมแกยกไม่เป็น ยกไม่เป็น
ลองจีบดูไหมล่ะซ้อมดูไหมเนี่ยนอกรายการ
แล้วก็พี่หลังเกมผมไม่น่าจะลง แต่ถ้าเขาแพ้เขาสู้อยู่แล้ว
โอ้โหหม่งเหลี่ยมดีครับ หลนครับบอมจะจัดการโอ้โหปาคมยัง
โอ้ทำดีไป
โอ้โห
ทำดีของมันนะ
แม่เหลี่ยมดีครับบอมเถียงเหนียวครับ ถือว่าเล่นดีทั้งคู่นะครับ9-9ครับ ดูว่าป๋าแอด ยกดีครับ ตียังติดหัวบอลครับ
ยังไงก็มอง
โอ้
ก็หมองเพื่อน
เปลี่ยนส่งครับ
ไปออกตัวเร็ว ครับ9-9นะครับพลิกไปพลิกมาครับโอ้โหครับ
อาคมได้เสิร์ฟครับ9เท่ากัน อ๋อ
กองเชียร์ก็ฝั่งไหนเสิร์ฟก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับโอ้โห
9เท่ากันครับ
ลิ้นพลิกไปพลิกมานะครับ
เอาครับแอดเล่นเองครับ โอ้โหลูกนี้ เปิดไม่ดีครับป๋าคมครับ10-9ครับ ลูกนี้เกม12ครับของแปร อาคมเปิดทีเดียวครับแอดลากไปห่างครับ โอ้มงออกเสียไปครับแหมทำให้เสรีบางบ่อนั้นนำอยู่แต้มหนึ่ง9-10ครับ เสิร์ฟไปดีครับยังไงโบโบโรยมาครับบอมบอมบอมตียอดโอ้โห สั่งแตกหัวครับ แหมลูกบ้าเยอะครับฝั่งนู้น มันกระตุ้นดีนะมันเล่นกระตุ้นตัวเองดีนะ10-9ครับ โอ้อ๋อ ฮะ9-10ครับหน้าขวาครับโบ ยกขึ้นมา ตีข้ามหัวโอ้เหลี่ยมดีครับ มาที่พี่แอดครับต้องให้ป๋าคมมงครับป๋าคม ยังจามอยู่นะครับเจ้าบ้านครับ9-10ครับตัดยอดโอ้พิกเน็ตยังไงโอ้โหลูกเสิร์ฟ โอ้อาบยาพิษครับ ผมว่าพี่ตีจะสู้ได้หรือเปล่า จริง พี่ตีเตะไม่ออกนะตายเลยนะ เอาครับโอ้ออกใครก็ได้ครับคู่นี้ มาครับพี่แอด ต้องให้ปากคมมงนะครับโอ้โหยกสวย โอ้ยติดเกี่ยวบอมบอมบอม ตีมาก่อนครับเอาพี่แอดต้องลากครับลากครับ เอาแล้วโบโรยมา ล้น โอ้ยนิ่งมากครับพี่แอดครับ ยังไม่ขึ้นแท่นครับเสรีบางบ่อครับ10-10ครับ อาคมหยอดบอมโอ้โห โอ้ไปค้างอยู่บนเน็ตครับ ขึ้นแท่นนะครับไทยประกันครับแบบนี้มันคาใจครับ11-10ครับบายครับบอมเปิด โบยกดีเหลือเกินครับโอ้โหปิ่นเม็ดเลยครับ10-11ครับ มาครับพี่แอด โอ้โหเข้ากันนี้เกินครับเข้าขาแล้วเกินครับบอมเกี่ยวได้ครับเป็นแต้มไหม หยอด โอ้11เท่ากันครับ สูสีคู่ขี้ครับ
ถ้ามาหน้าเน็ตได้ทำไงก็ได้เนาะ นี่ระแวงไงเพราะเสยหัวมาข้างหลังบ่อยไง
หยอดแล้วก็หยอดดี
แต้มเดียวเกมครับโอกาสครั้งแรกเสรีบางบ่อ มาครับปาคมเปิด ดูพี่แอด ตีหยอดติดเกี่ยวแล้วครับบอมเสรีที่มังหลังยังอยู่ครับพี่แอดยกให้ปาคมช็อต ครับโบยังอยู่รับเรียกว่าเกมไม่เกมเกมไม่เกมยังติดปาคมเอาครับปล่อยพี่แอดบอกปล่อยตีโอ้ยังอยู่บอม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 ตีหยอด ยังงั้นเห็นครับพี่แอดลากเดียวลากเดียวตีโอ้ โอ้นิ่งมากเลยพี่แอดวันนี้ครับ
เมื่อกี้ที่ต่อ3-2ว่าจะลองมันอยู่ไกลไง ถ้านู้นเล่นดีนะแต่ทางนี้เหนียวนะ
ตีหัวอย่างนี้ต้องเจอน้องบ่าวแล้วนะครับ เอาโอกาสของปาโคมครับ11เท่ากันครับบอมเปิดอุ้ยขอลากเอง อุ้ย โอ้ลูกสุดท้ายครับ
ท้ายครับผม อาคมชนะแอดเอาชนะไปได้นะครับผม